สวัสดีค่ะ Krunita นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ นั่นก็คือการใช้ AI มาช่วยสร้างรายได้บนโลกออนไลน์กันค่ะ ถ้าใครเคยรู้สึกว่าอยากจะเริ่มทำอะไรสักอย่าง แต่ก็ติดนู่นติดนี่ วันนี้ล่ะค่ะ คือวันที่เราจะมาปลดล็อกเรื่องนี้ไปด้วยกันนะคะ เคยเป็นแบบนี้ไหมคะ แบบว่าวนเวียนอยู่กับความคิดที่ว่า ฉันต้องหา niche ให้เจอก่อน หรือต้องได้ไอเดียที่ดีที่สุดเท่านั้น วนคิดอยู่อย่างนั้น จนสุดท้ายก็ไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยใช่ไหมคะ ไอความคิดที่ว่าต้องหาให้เจอก่อนนี้ล่ะค่ะ ตัวดีเลย มันกลายเป็นเหมือนกำแพงที่มองไม่เห็น ที่คอยขวางเราไว้จากการลงมือทำจริง ๆ ครูมีเพื่อนคนหนึ่งเลยค่ะ ทักมาคุยกัน เขาถามว่าทำไมครูถึงทำ digital Products ออกมาได้ทุกอาทิตย์เลย ในขณะที่ตัวเขาเองเนี่ยยังติดอยู่กับการเลือก niche อยู่เลยค่ะ ครูเข้าใจความรู้สึกนี้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าครูเองก็เคยเป็นค่ะ เคยเสียเวลาไปเป็นเดือนๆกับการหา niche ที่มันต้องสมบูรณ์แบบที่สุด จนสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาเหมือนกัน และนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่เราเรียกว่ากับดักการหา niche ค่ะ มันคือการที่เรามัวแต่วิเคราะห์ วิเคราะห์ แล้วก็วิเคราะห์มากเกินไป จนเราไม่กล้าที่จะเริ่ม เพราะมัวแต่รอความชัดเจนที่มันอาจจะไม่มีวันมาถึงเลยก็ได้ เรากำลังเสียเวลาอันมีค่าไปกับการวางแผน แทนที่จะเอาเวลาไปลงมือทำค่ะ แต่นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆค่ะ ความจริงก็คือเราไม่จำเป็นต้องมี niche ที่สมบูรณ์แบบตั้งแต่แรกก็ได้ แต่สิ่งที่เราต้องมีคือเครื่องทุ่นแรงที่มันทรงพลังค่ะ และแน่นอนว่าในยุคนี้ไม่มีอะไรจะเป็นเครื่องทุ่นแรงให้เราได้ดีไปกว่า AI อีกแล้วล่ะค่ะ ภาพนี้อธิบายได้ชัดเจนมากเลยค่ะ เราต้องเปลี่ยนวิธีคิดของเรานะคะ จากวิธีคิดแบบเก่า ที่มัวแต่เสียเวลาหา niche รอไอเดียที่ดีที่สุด กลัวว่าจะทำออกมาไม่สมบูรณ์แบบ เราต้องเปลี่ยนมาเป็นวิธีคิดแบบใหม่ค่ะ นั่นก็คือใช้ AI เป็นเหมือนจรวดส่วนตัว ส่งเราให้ลงมือทำได้ทันที เพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่าโมเมนตัมหรือว่าแรงส่ง ให้เราเดินหน้าต่อไปได้เรื่อยๆ แบบไม่มีสะดุดค่ะ ใช่แล้วค่ะ AI คือทางลัด คือทางด่วนเลยก็ว่าได้ที่จะพาเราไปสู่การสร้างรายได้ มันช่วยย่นระยะทางให้เราได้เยอะมากๆ ทำให้คนธรรมดาธรรมดาที่อาจจะไม่มีผู้ติดตามเยอะ หรือไม่มีเงินทุนมากมาย ก็สามารถเริ่มสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ได้จริง ๆ ค่ะ เอาละค่ะ ถึงเวลาที่เราจะมาเปิดกล่องเครื่องมือวิเศษไปพร้อม ๆ กันแล้ว หลังจากนี้ไปเนี่ยจะไม่ใช่แค่ทฤษฎีแล้วนะคะ แต่จะเป็นเครื่องมือที่เอาไปใช้งานได้จริง ที่จะเปลี่ยนไอเดียให้กลายเป็นเงินได้เลย พร้อมที่จะสร้างธุรกิจออนไลน์จากปลายนิ้วกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่เครื่องมือแรกที่เชื่อว่าหลายคนคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนั่นก็คือ ChatGPT ค่ะ อยากให้มองว่ามันเป็นเหมือนโรงงานผลิตคอนเทนต์ส่วนตัวของเราเลยนะคะ เราสั่งให้มันสร้าง Digital Product เขียนบทความ เขียนอีเมลการตลาด หรือแม้กระทั่งขายชุดคำสั่งหรือที่เรียกว่า Prompt Pack ก็ยังได้เลยค่ะ จุดสำคัญคืออะไร รู้ไหมคะ คือลูกค้ายอมจ่ายเงินเพื่อความเร็วค่ะ และ ChatGPT นี่แหละคือคำตอบนั้นเลย ต่อมานะคะคือ Perplexity ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเปรียบเสมือนผู้ช่วย Research มือโปรเลย คนส่วนใหญ่มักจะไม่ถนัดเรื่องการหาข้อมูลเชิงลึกใช่ไหมคะ แต่เจ้าเครื่องมือตัวนี้แหละ มันสามารถวิเคราะห์คู่แข่ง สรุปภาพรวมตลาด หรือหา keyword ที่น่าสนใจให้เราได้ในพริบตาเดียวเลย ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนความสามารถนี้ให้กลายเป็นบริการที่มีคนยอมจ่ายเงินได้สบายๆเลยค่ะ แล้วดูตัวเลขตรงนี้สิคะ น่าสนใจมาก เราสามารถรับทำรายงานสรุปข้อมูลแบบนี้เนี่ยในราคาประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ก็คือประมาณ พันแปดร้อย ถึง ห้าพันห้าร้อย บาทต่อ report เลยนะคะ โดยใช้แค่ Perplexity เป็นเครื่องมือหลักเท่านั้นเอง มีเจ้าของธุรกิจเยอะมากค่ะ ที่ยอมจ่ายเงินเพื่อแลกกับข้อมูลที่ชัดเจน และช่วยประหยัดเวลาอันมีค่าของพวกเขา มาถึงขวัญใจมหาชนกันบ้าง Canva นั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้พอมี เอ ไอ เข้ามาเสริมทับด้วยแล้วเนี่ย โอ้โห กลายเป็นเครื่องจักรผลิต Digital Product ที่ทรงพลังมาก ๆ เลยค่ะ เราสามารถสร้าง template Planner หรือว่า e-book ได้ในเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมง จากที่เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาเป็นวัน ๆ เลยนะคะ ใครที่เคยคิดว่าการสร้างเว็บไซต์เป็นเรื่องยาก ต้องมาเจอกับ Durable เอ ไอ ค่ะ ที่สามารถสร้างเว็บไซต์ให้เราเสร็จได้ใน หกสิบ วินาที ไม่ผิดค่ะ หกสิบ วินาที มันจัดการให้เราหมดเลยทั้งออกแบบแล้วก็เขียนเนื้อหาให้ด้วย เหมาะมาก ๆ เลยค่ะสำหรับการรับงานทำเว็บไซต์ให้ธุรกิจเล็ก ๆ ที่อาจจะมีงบจำกัดทำให้เราส่งมอบงานสวย ๆ ได้ในเวลาไม่ถึง สิบ นาทีเลยค่ะ แล้วรายได้ที่เป็นไปได้ล่ะคะ เราสามารถตั้งราคาได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ ห้าพันห้าร้อย ถึง หมื่นหนึ่งพัน บาทต่อเว็บไซต์เลยนะคะ นี่คือช่องทางทำเงินที่เห็นผลเร็วมากๆ เพราะว่าเราใช้เวลาทำน้อยมาก แต่ได้กำไรส่วนต่างที่สูงค่ะ เอาละค่ะ พอเรารู้จักเครื่องมือแต่ละชิ้นกันไปแล้ว ทีนี้ขั้นต่อไปที่มันเจ๋งกว่านั้นอีก ก็คือการนำเครื่องมือพวกนี้ล่ะค่ะ มาประกอบร่างรวมกัน เพื่อสร้างเป็นระบบทำเงินอัตโนมัติ หรือที่เรียกว่า Content Assembly Line ที่สามารถทำงานแทนเราได้เลย สไลด์นี้คือไฮไลท์เลยค่ะ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย ลองนึกภาพตามครูไปช้าๆนะคะ มันเหมือนสายพานการผลิตในโรงงานเลยค่ะ step แรกเราใช้ Chat จี พี ที เขียนสคริปต์ พอได้ตัวหนังสือมาปุ๊บ step สอง เราส่งข้อความนั้นต่อไปให้ Eleven Labs สร้างเสียงพากย์ที่เหมือนคนจริง ๆ ออกมา พอได้เสียงมาก็ไปต่อที่ step สาม ค่ะ เอาเสียงไปประกอบกับวิดีโอที่เราสร้างง่ายๆใน Canva แล้วสุดท้าย จบเลย เราก็ได้คอนเทนต์วิดีโอที่สามารถนำไปขายเป็นสินค้าดิจิทัลได้เลยทันที นี่แหละค่ะ คือสายพานการผลิตอัตโนมัติของจริง นอกจากสายพานการผลิตวิดีโอเมื่อกี้นะคะ ยังมีเครื่องมืออัตโนมัติอื่น ๆ ที่น่าสนใจมาก ๆ อีกค่ะ อย่าง Zapier เนี่ย มันเหมือนเป็นกาววิเศษเลยนะ ที่คอยเชื่อมแอปต่างๆ เข้าด้วยกัน เพื่อให้มันส่งมอบงานให้ลูกค้าได้แบบอัตโนมัติ ส่วน Whisper เอ ไอ ก็สุดยอดมากค่ะ มันถอดเสียงเป็นข้อความได้แม่นยำมากๆ เหมาะกับการทำบริการเปลี่ยนพอดแคสต์หนึ่งตอน ให้กลายเป็นบทความดีๆ ได้เลย และยังมี Notion เอ ไอ ที่เราสามารถใช้สร้างเทมเพลตระบบการทำงานเจ๋งๆ ของเราเอง แล้วก็แพ็คออกมาขายเป็นสินค้าได้เหมือนกันค่ะ และแล้วเราก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วค่ะ นั่นก็คือการเริ่มก้าวแรก เพราะมันสำคัญกว่าการมีแผนที่สมบูรณ์แบบที่สุดอีกค่ะ อย่าปล่อยให้การรอคอยมาขวางเราจากการลงมือทำนะคะ นี่คือความจริงที่ครูได้เรียนรู้มากับตัวเองเลยค่ะ ยิ่งเราสร้างมากเท่าไหร่ เงินก็จะยิ่งหาเราเจอเร็วขึ้นเท่านั้นค่ะ การลงมือทำเนี่ยมันจะสร้างแรงส่ง แล้วก็สร้างโอกาสให้รายได้เข้ามาหาเราเองค่ะ อย่าไปรอให้ทุกอย่างมันพร้อม แต่จงสร้างมันขึ้นมาด้วยมือของเราเองนะคะ และสุดท้ายนี้ ครูขอทิ้งท้ายด้วยคำถามสำคัญข้อนี้ค่ะ จากเครื่องมือทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ เครื่องมือชิ้นแรกที่จะลองหยิบมาใช้ คืออะไรคะ ลองเลือกมาแค่หนึ่งอย่างก่อน แล้วเริ่มลงมือทำทันทีหลังฟังจบเลยนะคะ เพราะก้าวแรกสำคัญที่สุดเสมอค่ะ